สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีพี่น้องตอนนี้นะจ๊ะทุกคนอ่โซโฟเฟอร์เขากำลังเตรียมรถเตรียมลาเน,ะเนบบาะกำลังสิาพาผุดโดยสารเข้าไปในเมืองเลยทุกคนอันนี้คือรถเปิดประทุนที่ไฮโซโบันนอกเขามาักใจกันป้าโซโฟเฟอร์เขากันนะพูดนะพี่น้อง นี่คือรถพวงก้อจีเข่าในเมืองนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งผู้โดยสารเสียงแซวๆนะจ๊ะทุกคนหน้ามาก่อนเดิมสวัสดีผู้โดยสารทุกท่านสวัสดีพี่น้องเห็นก็มาเตมั่วมอยผู้โดยสารที่ก็ลังจะเดินทางไปน้ำกันเดยดทุกคน คุณก็จะใส่อ๋อคุณก็มีหมวกเหมือนฉันเลยมีจ้าโอ้ยคุณคู่กับฉันมากเลยไันคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าวได้จ้่ทุกคนไปทีผมไมมเดลมโทรศัพท์หมดไปปะยายนะหมดไปเออไปไหนมากต่ผิดวุ้ยเขาพี่ประจ่ายเดียวเอ้า ง่อยเขาไปห้ากล้วยมือนะเขาไปห้ากล้วยจัง่วะเจ้าจะอีลอยชอบคนอ่ะกล้วยพี่ภาษาแม่เออมือเขาไปอัน่ะโอ้ทิ้งป้าขาอีลอยสบายดีอีลอยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยลูกลอยสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนี่ยลูกนี่เราจะกินเมี่ยงแล้วทุกคนแล้วก็เตรียมตัวสิไปในเมืองกันต่อ เอาเอาห่อนแห้งเตรียมตัวไปแล้วจ้ะทุกคนเป็นรนแล้วคุณนะสบายดีอีกแล้วคุณนะบนีดูนอยาู่แ้นี้แล้วจะขึ้นทงใดวะตงนี่แหละจะขึ้นได้มึงเนอิไปทางร้างได้พุณนี่นะเดียวบนนาง ผู้จับกล่องให้นางงงามขึ้นรถงาอยู่บ่ิันีแต่กระกเป็นกระกวยซะมีต่กระตุกโอ้ยขออนุญาตจักจักโมงเลยเดียวนีอเต็มเลยรถกะเต็มละอเฮ้ยไปวีโก้ค่ะข่ำเนาะ ี่กออแลนไวขนาดไปทำงา์เลยไปบงโซเฟอโซฟ์ไปเมื่อนี่คนเต็มโหลดคนหาคนเต็มโหลดเต็มโหดใส่รูเมื่อจายก้าวพปลลีงามได้ไหม ต้นลแเละโอ้จำเพ่อเอาค้นงามสาารเบ่งในกล่องงามไหมกล้องงามงามมาเห็นการงามก็โม้โอ้ยเงินทัมเตี้ยไปหอดตลาดสิลล์ลุ้นจังเลี่ยงมาเตี้ยก็ระเทือจะได้ถึงเลี่ยงสีละานได้สีกเลี่ยงไม่ถูกบ้านเลยถึงเลี่ยงสีละลานน่จ้างมาได้สีได้ถึงเลี่ยงละลานมาได้ซื้อจ๊กเถื่อ

ลังเดินทางเข้าไปในเมืองทุกคนสังเกตเห็นกระตุกพอพี่พอ่อ <c oughs> กระตุกนี่ก็คือจะไปเติมน้ำมันไปเสืเ่อน้ำมันมาลงไห้ลงงาหอนยามจาจ้าทุกคน <c oughs> และนี่ก็เสษตรทางบ้านนามงมาจ้าคุณได้มาแา่ทั้งหนังกระลีนยวซ้ายถ้าออกไปจางซี่เขาสีคอนในเมืองเขาก็เลี้ยวข,ขวา <c oughs> ผ่านข้าบานนามง ชายทางแวรป้าบริขีรถไทยด้นเลยได้พี่นอกเนาะบริขีด้นเนลยบรรยากาศดีดีทุกคนแต่ว่าอา,อากาศจะเฮาเอาเอา,เอาน,น้อยๆเนาะ บอกกันไปจ้ากันไปได้จ้าพี่น,อน,น,โน,โน้องมาดิคนสิต้องแห้งตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงแหละเนาะทุกคนบ่ายสามโมงเลยได้จา้าบาแนะบาย่ยันเจ็ดมาแค่ยันเจ็ดโมงแร,าารงฮะกะห่อแต่ฮักะวิดบรนนะบ่อนนะ้อยเดียวนะทุกคน <laughs> ออกมาจามะบ่ายสองโมงกว่าเขาจะตกกะเน,น,นาะแม่นมาแป๊บเดียวยังมาทะเลาะสายมาทะเลาดเขื่าาขอนเมืองซ้ำทะเลาะเขื่อนเมืองซ้ำให้าหาบังบรรยากาศก่อนนะทุกคนก่อนจะหอดเมืองเขาจะตกกะต้องโงแล้วเ,เทีบบ่ยวกับคนกันขจตสูกเนาะมันเต่า นี้พวกเรากำลังจะข้านสะพาหน้าหวยพรอืน้ามากหวยน้ามากคนแล้วพอเนเปตาไปอน้มากุตเนตึง่้องเหนือนี่ละป่ามันพี่น้องทั้งนี่จะมันนันกัาม ไปไปไปทางนี่นะพี่น้องก่ได้ไปทางนั้นเนาะครัไปทางน,ออนงั้นไม่เจออเนาะลูกเกลือกเสียหอดทางดำไว้อยู่แต่ว่าทางไม่ค่อยดีมาฮันีิกะนี่อยู่ต่อทางเขาบันดมโม,มีตั้งสองเซนทางเนาะหลังจากที่มาจากปักงสองมาได้สองเซนทางพอสักระยุคยังอยู่หน้า มันก็ตองงามเนาะมีแปีแรกันีมปีสงาเคือมีคือเสียงเคื่องสองม่อวงแจกมีเหรออ๋อซูมเ้ากับมาหรือเท่ากับเขาฟอดเลยตีเนะาดูบุนหรอ บุญแจกเ้าเจ้าเลยเนาะคุแจกไหมคแจกไหมนักเลยโอ้เชียงนาเขาเจ้าพ like no. ี่เนาะแถ่นี้สิกลายเป็นเฮือนไปเลยแค่ะเนาะสิกลายเป็นบ้านเป็นเฮือนไปเลยไปทางหลัดพี่น้องมาทางหลัดหลัดชายนาคับน้อยจ้าไ่ได้ไปทางใหญ่เนาะมาทางหลัด ผ่านไปสองส่วโมงเลยแต่ทุกคนออกมาจากบ้านตอนนี้สองส่วโมงแล้วบระธานละอรเมืองอยู่จำลอยเ้าจำลอยเท้าไอกิ่รถจักรบจำบอดสิผานาทีทุกคนกี่รถจักรสิผานาทีก็ะหอจำไม่ลอยเท้าถือกับกดที่กระเจ้าไวายังเกาะรดผ่อนคอมใบ จะน่าคนกระยายออกมาอยู่แทนนี่เพ้อเดี๋ยวเราเป็นเป็นหมู่บ้านเลย เอรีบบ่เคยมาที่เขื่อบอแล้วนี่มันจะสกดอันนี้จะปาโมอไ่ตักนสาระไัวกนสะก็บอกเคยได้เที่ยวทางนี้ค่ะมีแต่เที่ยวทางไงเอามาาีกิ่ัเราเาล้ข้าวะรอยมาทางนี้เหรอ ไฟไฟนี่น้า,าน,นาหาต้นนี้ <ไฟ S 2> ตน,นี้งามยู่งกนโอนลังน้องง่ายกว่างามยิ่งกาลขนาดประ,ท,รนะระทันแล้วนะนเานานะอันนี้ฮอดบ้านหน้าคำน้อนน่อยนะจ๊ะทุกคนมัน ลังคาตัวนี้นะลายอ๋อานนี่เขาแช้บวบีพ้นเนี่ยว่าทางจังดีนี่อือ้าวเยียบพ้นลอยไปเลยเยียบๆสิอยไปเลยลอยไปเลยล <laughs> อยไปเลยกายลอยแล้วลอย้า <stairs> <laughs> ยังก่อนรถดูด mm ีพสภาพด้ว <basics> oh. ีบกอรถดูีเอ <teachers> ัุ้ยเนรถจัยารถดูดเครื <sm all> ่อ <them> ค่ะสภาพเอาไปฮิว่ากูว่าวันเดียว แล้วก็าเลย่ะแวเจขี่ไปเลยวะครเาบอกว่าแบบี่มวหเอบมีพวก็เป็นเป็นเมาวรโีพี่ทไพไงเย้าพูดเขาบอกเป็นพวมีพวกับเปยังกอบเปเป็นเมถวเอเป็นเป็นเมถาคน เอาเงินอรนี่ก็เป็นจังสิกูกูกำลังคิดทั่วหาเนจัดการย่นะไล่คนกับไล่หมักเราเฮือกเนี่เยะเุอจริงจิงเงอนเท่ากับบางงานเราก่่ังแจกช่ายให้คนอื่น นี่เป็นวัดปันนาคำนวนันแจละทุกคนโอ้โยิง่ะแทก่ยอมตกกนอโยผู้ัางผู้ัางว่ายลูงก็ยิผู้บอโอ้เ่จะเต้องอไปอ คดียูหอดีนก่เลยซุกแล้วเราก็เลยทางดีออทางดีแล้วแนคนเพิ่แค่เทอันคนตุกำลังสีอยวเมืองลวทุกคนมาให้ดีวิดวิทนิกับเมืนด้เามืองเขาเมืองเข่าเมืองสองคนบัดปักซองเสีเมือง ่อท่างใหญ่จ้ะอันนี้คือทางลักที่พวกเมียวมาประจำ ีดแล้วนะติรถเราจะสปีดแล้วนะไม่ใช่ครับปั๊มอ๋อสปีดสปีดเขาปัป๊ม <laughs> น้อนี่มันปมมเป็นะราท่านผู้ชมไปเบิรงราคาน้ำมันต่อจ้า กาก็ซือ้อน้ำมันไหวแต่ทุกคนควได้กระสือน้ำมันไว้ซแซวอเจ้าขจาพากำลังมาสื้อน้ำมันจะได้น้ำมันกรขาดตลาดอีแล้วจ้าทุกคนคปกระสือตุนไว้ห แสนกับห้องเตียงสีแสนเยี่ยวมันจะมีกระตูป้าทุกคนเรียนเรื่ประดิษฐ์ ลายนนมันปาเด้อพี่นอ้องก็จะมาเรียนสือเอ้าเมีอะไรก็ไปเด้กระตุกมาวะตอนแรกไปเจอกระกตุกมาเด้กพี่นอ้องเอ้าคนนี้ก็มาซื้อน,น้ำมันบ่ลูก <c oughs> จะกมาซื้อน,น้ำมันติลูกโอ้ต้องให้หไล่ไล่ขนาดนี้เนาะ ซื้นอนะได้หน่ต้นกล้าต้นกล้าโอ้จักเดือนแล้วนะนอนโอ้อ,อันนี้อันนี้ริดหนึ่งบ่ปะเตียงสางพ,พันอันนี้สางพ,พันโอ้มันก็พอสื่อเด้นนะสางพ,พัน่ให้ไม่นเลย อยมด้ยม่ได้กไไ้็เียงค่อย้งแบบว่าหวเหอยหัแงัแงพี่ต้อลยที่เอไปซื้อน้ำมันแล้ะทุกคนเบบก็จะขอดกี้ำก่อนทุกคนปลอตอนนี้ค่ะกำลังติดเขาไปตลาด ก็ตัวได้ปะนี่ตัวเก่านหนา,า,นนหนา,านบ้าน่ณรนหามาาน่เบาห้ำบางกล่วยมาหันเพิ่นสวัสดีครับสว,วัสดีครับเจอกันอีกลแล้วลครับมันีมาห<า>นาหันหเลย